เฮ้ย
เฮ้ย ตกใจอะไรพี่เอกไม่เคยเห็นคนบำรุงผิวหรือไง
เห็นที่แรกคิดว่าปีศาจผักสดผลไม้
โอ้โห พอเลยนะ ก็หนูมี cast งานนี่ก็ต้องบำรุงผิวกันหน่อย
cast งานเหรอ cast วันไหนอะ
วันนี้
cast วันนี้บำรุงวันนี้โอ้โห แล้วถ้าเธอจะไป cast งานจริงๆอะนะพี่ว่าเธอเนี่ยบำรุงแค่หูเนี่ยก็พอแล้ว
นี่ งานนี้เนี่ยนะออกทั้งตัวแถมเป็นงานพริตตี้ด้วยนะ
ได้งานพริตตี้เลยเหรอ ถ้าป้าเขารู้เนี่ยจะได้ทำเหรอ
พี่เอกจะไปบอกแม่ทำไมอะ
อุ้ยไม่บอกหรอกบอกทำไมอะ
เฮ้ยงานนี้เนี่ยนะ หนูวิเนี่ยจะได้เจอกับโมเดลลิ่งเยอะแยะเลยอะพี่เอก
พี่ว่าเธอเนี่ยอย่าพูดมากไปกว่านี้เลย
งานนี้เนี่ยนะถ้าหนูวิได้ค่าตัวมาปุ๊บหนูวิก็จะได้เงินไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ปั๊บเล
เดี๋ยวป้ารู้เนี่ยก็อดแล้ว
ย เอา ถ้าพี่เอกไม่บอกแล้วแม่จะรู้ได้ไง
ก็หนูวิบอกไง
แล้วหนูวิจะไปบอกแม่ทำไม พี่เอก
ฮะว่าไง
พี่เอกว่าเสียงมันแม่ไหมอะ
อ๋อ ป้ามา
ถ้างั้น เราต้องเงียบๆเลยนะเงียบๆเลยนะอย่าให้แม่รู้เรื่องนี้เป็นอันขาด
แต่พี่ว่านะ มันไม่ทันแล้วล่ะ
ฮะ เฮ้ย
โดนอย่างนี้ต้องโดน
ไม่บอกแม่เหรอ หืม
แม่
ใช่
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มีต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
ทำอะไรวิ
โอ้โหพี่เอก ตกใจหมดเลย คือ หนูวิได้งานทำแล้ว
จริงดิ
แต่ว่างานเนี้ยให้แม่รู้ไม่ได้
พ่อล่ะ
ก็ไม่ได้
ไอ้หนึ่ง
ยิงไม่ได้ใหญ่เลย
เธอได้งานหน่วยสืบราชการลับมาเหรอ
ไม่ใช่ นี่เป็นไง
เยวิ ในนี้มีหนูตายเหรอ
ถุงเท้าลืมเอาไปซัก นี่ หนูจะให้ดูนี่ต่างหาก ชะดิง เป็นไงสวยไหม
ถ้าชุดนะก็สวย แต่ถ้าเธอเนี่ย ก็ไม่
คือหนูวีเนี่ยได้เป็นพริตตี้เครื่องใช้ไฟฟ้า
จริงดิ
เบาๆ
แต่ว่าพวกงานพริตตี้เนี่ยเขาต้องเลือกคนที่ดูดีไม่ใช่เหรอ
พี่เอก
อย่าเข้ามานะยูวิ
ฮันนั่นแน่ กลัวหนูวิละสิ
ฉันเนี่ยไม่ได้กลัวเธอ แต่เธอเนี่ยน่าจะกลัวนู่นมากกว่า
เฮ้ยพี่หนึ่งทำอะไรอ่ะวางลงเดี๋ยวนี้เลย
มีอะไรซ่อนอยู่
จะมีอะไรแต่อยู่ดีๆพี่หนึ่งจะมาดูกระเป๋าหนูแบบนี้ไม่ได้
พูดจาน่าสงสัยเนอะ
งู มีสุรชัยอยู่หนูวิใส่สุรชัยอยู่ข้างในสุรชัยกลับมาแล้วอยู่ข้างใน เฮ้ยสุรชัย
หนุย มองหน้าพี่ พี่กี่ขวบแล้ว คิดว่าจะเชื่อเหรอฮะ
ใช่เลยไอ้หนึ่ง ยายวิเนี่ยต้องซ่อนอะไรไว้แน่ๆเลยเอามาดูดิ
อ้าวพี่เอก
หยุดเลยยายวิไม่ต้องพูดเลยเธอเนี่ยนะก่อเรื่องตลอด นั่นไงมีจริงๆด้วยหนึ่ง
เอาออกมาเลย
นี่ มีถุงเท้าที่ไม่ได้ซักยายวิซ่อนเอาไว้ กลิ่นกำลังได้ที่เลยเอาไปดู
โอ้ยโห
ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
หนูวิ เอาคืนไปซักเลยปะ โอ้ ต้องไปล้างแอลกอฮอล์แล้วเนี่ย
เจ๋งที่สุดไปเลยพี่เอกคิดได้ไงอะ นี่คือหม้อหุงข้าวตาแพนด้าติดจรวดทำจากสวัสดี ทำจากวัสดุชั้นดีทนทานสามารถทำให้ข้าว ไม่มีความผิดพลาด และจะทำให้ข้าวของเราเย็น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 ใจ
พอเหอะวิ ฟังแล้วมึน
พี่เอกช่วยหนูวิดูหนูวิ present หน่อยดิ
เธอไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่
เล่นเกม
นั่นไงเห็นชัดๆเลยว่าฉันกำลังยุ่งอยู่
โอ้ยพี่เอกช่วยหนูวิดูหน่อยสิ
ก็ได้
พี่เอกช่วยถามคำถามของคนที่เขามาซื้อแล้วเขาจะถามเลยสิถามหนูวิมาเลย
<coughs> มีแฟนหรือยังจ๊ะ
คือหนูวิให้พี่เอกถามคำถามของคนที่จะมางานแล้วเขาจะถามไง
ก็คนเขาไปงานเขาก็ถามพริตตี้กันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
พี่เอกอย่ามาดูถูกงานพริตตี้ของหนูวินะ
ไม่ดูถูกก็ได้ เอามาใหม่ดิ
นี่คือหม้อหุงข้าวเทคโนโลยีใหม่
ผ่าน โอเค ซื้อ จบ เงียบเลย สงสัยจะไม่ช็อต
นี่
กี่ปีแล้ว
คุณสมบูรณ์
ฮะ
คุณซ่อมหม้อข้าวให้ฉันหรือยัง
ซ่อมแล้วเสร็จไปตั้งเมื่อเช้าไง
เหรอ
อ่ะ
แล้วไหนล่ะฮะข้าวที่หอมๆนุ่มๆอ่ะ มันมีแต่ข้าวสารเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวซ่อมใหม่
ไม่ต้องเลย ออกไปซื้อข้าวให้เลย กว่าคุณจะซ่อมเสร็จเนี่ยวันนี้ก็ไม่ต้องกินกันพอดีหรอก
ได้
พ่อคะ หม้อหุงข้าวเสียแล้วคะ
มันก็ไม่เชิงแต่เพราะว่าพ่อซ่อมไปแล้วนะเดี๋ยวต้องไปไล่ดูสาย
เสียจ้ะลูก และเย็นนี้เนี่ยไม่มีข้าวให้กินนะคะ
ดีเลยค่ะ แม่ลองเป็น ยี่ห้อ แพนด้า ติดจะ รวดดูไหมคะ ทะเด เป็นสินค้าใหม่ค่ะเพิ่งจะเปิดตัวเลยค่ะ สินค้าของเราเนี่ยนะคะ สินค้าของเขาเนี่ยนะคะ ในส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยมีการผสานจากทุกภาคส่วนในการบูรณาการเลยค่ะ
หนูวิรู้ได้ยังไงเนี่ย
บ้านโอชินใช้อะค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะทางเราเนี่ยยังมีแผ่นทำความร้อนขนาดใหญ่ ทางเขาเนี่ยยังมีแผ่นทำความร้อนขนาดใหญ่ซึ่งจะทำให้ข้าวเนี่ยนะคะ สุกอย่างทั่วถึงละเอียดทุกเม็ดเลยค่ะมีข้าวที่นุ่มค่ะ
หนูวิทย์ทำไมถึงมีความรู้ชำนาญการเรื่องหม้อหุงข้าวมากเลยลูก
หนูวิทย์ดูมีความรู้เรื่องหม้อหุงข้าวเยอะใช่ไหมคะ ถ้างั้น ตู้เย็นค่ะหนูวิทย์ก็มีความรู้เรื่องตู้เย็นเยอะเหมือนกันค่ะ ในส่วนของตู้เย็นเนี่ยนะคะ
จะไม่ต้องพอหนูพอเถอะลูกขืนหนูพูดต่อไปเนี่ยพ่อเริ่มอยากจะได้ไอ้ยี่ห้อนี้มาจริงๆซะแล้วนะเนี่ย
จริงนะคะพ่อ
เออ
เฮ้ย
แม่ว่าลูกอะชอบยี่ห้อนี้มากเลยนะเนี่ย
ก็ หนูชอบแพนด้าค่ะแม่หนูยิ่งเป็นแพนด้าติดจรวดด้วยแล้วเนี่ยยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลยค่ะเอ้ย ยะ ยะยะ
อะไรของเขาเนี่ย
ชุดพริตตี้กระเป๋า อ้าว เฮ้ย แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยแม่คะ แม่จะกระเป๋าหนูวิไปไหนอะคะ
อ๋อ ก็ไปซักสิ
อ๋อคือหนูวิต้องใช้ของข้างในอะค่ะ
อะไรล่ะ
โอ้ยอย่าเปิดค่ะ คือไม่ต้องออกมาค่ะคือหนูวิเนี่ยจะใช้กระเป๋าด้วยค่ะ
อะไรกันลูกนี่มันสกปรกมากเลยนะงั้นเอาของไปใส่ใบอื่นไปลูกไป
หยุดค่ะแม่ คือ เดี๋ยวหนูวิกลับมาซักให้ค่ะพอดีว่าหนูวิรีบมากเลยอะค่ะแม่หนูวินัดกับเพื่อนไว้คือสายแล้วจริงๆอะค่ะแม่หนูวิขอก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ให้แม่ซักมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยยังไงวันนี้แม่ก็ไม่ยอม
อ๋อ แล้วที่วันอื่นแม่ยังยอมเลยอะทำไมไม่ต้องมายอมวันนี้ด้วยอะคะฮะ
ก็แล้วทำไมหนูวิจะต้องมาใช้วันนี้ใบนี้ด้วยล่ะลูก หรือว่าเอาอะไรซ่อนไว้ในนี้
อย่าค่ะไม่มีเลยค่ะแม่ไม่มีอะไรซ่อนไว้เลยค่ะ พ่อ
ฮะ
หนูวิไปก่อนนะคะ
ลูกหนึ่งหยิบกระเป๋าหนูวิให้แม่ที
หนูวิใช้แผ่นนี้ไปแล้วค่ะ
แผ่นนี้ใช่ไหมคะ ฮะหันแน่
มีอะไรกันเหรอครับ
ก็หนูวิอะสิ เนี่ยไม่รู้เอาอะไรซ่อนไว้ในกระเป๋าแม่ขอดูก็ไม่ยอมให้แม่ดู
อ๋อ ถุงเท้าเหม็นๆนะครับคือ เมื่อวานผมดูแล้วนะครับ อยากจะอ้วกมากเลยครับแค่กินมันอย่างเดียวเนี่ย
หนูวิ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เว้ย ยังไม่เอาไปซักอีกเหรอเนี่ยฮะ
ก็นี่ไงหนูกำลังจะเอาไปซักแล้ว
โอ้โห
อื้อหือ
เฮ้ยโอ้โหหนุ่ย
นี่หนูวิเอาไปซักเดี๋ยวนี้เลยลูกไม่ เหม็นอย่างนี้ล่ะ
หนูไปแล้วค่ะสายแล้ว
นี่หนูวิ
หนุ่ยถุงเท้าอ่ะ
พอตอนสายๆคุณยายก็มาเก็บผัก หันมาหันมาถ่ายทักหลานรักหน้าตาหล่อดี
เดี๋ยวผมไปซื้อหม้อหุงข้าวก็ได้พอดีแถวเนี้ยเขามีงานแสดงเครื่องใช้ไฟฟ้าพอดีเลย
อ้าวเหรอ
ฮะ พ่อจะไปงานแสดงเครื่องใช้ไฟฟ้าเหรอ
เอ็งตกใจอะไรนักหนา
แค่หม้อหุงข้าวเองผมว่าพ่อไม่ต้องไปซื้อถึงไอ้งานแสดงเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้มั้งไอ้ร้านชำหน้าปากซอยก็มีขายพ่อ
เขามีแต่เตาถ่าน
เตาถ่านก็ดีนะพ่อคือเตาถ่านเนี่ยเวลาเราหุงข้าวสุกแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นถ่านอ่อนๆใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบเป็นอารมณ์ที่แบบหอมอร่อยอะพ่อมีกลิ่นถ่านอ่อนๆ
ไปรับเงินเข้ามาเท่าไหร่ฮะ
ผมไม่ได้รับเงินพ่อคือ
นะ
ใจผมเนี่ยพ่อใจผมเนี่ยคือมันอยากให้ร้านเล็กๆเนี่ยเขาอยู่รอดบ้างอะพ่อแต่ว่าถ้าเขาจะอยู่รอดเนี่ยพ่อต้องช่วยเขานะ
ใจอยากให้ร้านเล็กๆอยู่รอด
ใช่พ่อ
เลยต้องเปลี่ยนจากหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเป็นเตาถ่านเนี่ยนะ
นี่คุณไม่ต้องฟังเอกเลย
ไอ้เดี๋ยวพ่อ ถ้าจะไปก็อย่าไปซุ้มแพนด้าติดจรวดก็แล้วกัน
นี่ไง แพนด้าติดจรวดไงที่หนูวี่บอกว่าเนี่ยสินค้าเขาดีมากไง ไปเอากุญแจรถ
ป้าครับ ป้าจะให้พ่อเนี่ยเขาไปงานแสดงเครื่องใช้ไฟฟ้าจริงๆเหรอครับ
เป่าทำไมเนี่ย แล้วทำไมพ่อจะไปไม่ได้
เออ คืองานเนี้ยป้า มันมีพริตตี้ด้วยนะครับ
มีพริตตี้
ครับ
แล้วยังไง
เอ้าก็พริตตี้อะป้าพริตตี้ที่แบบเขาแบบแต่งตัวแบบ แบบ อย่างเงี้ยป้าคือผมเตือนแล้วนะป้า ป้าคิดดีๆนะ
เป่าอะไรนักหนาเนี่ย พ่อเธอก็ไม่เป็นคนแบบนั้นหรอกนะ
มั่นใจขนาดนั้น แต่ป้าจะสู้เขาไหวเหรอป้าพริตตี้นะครับพริตตี้ที่แบบ หุ่นยังเป๊ะอะป้าหุ่นยังเป๊ะแต่งตัวแบบวิวอะป้าสู้ไหวเหรอ
คุณเดี๋ยวก่อน
ห้ามเลยป้าห้ามเลย
เดี๋ยวฉันไปด้วย
อ่ะ
ฮะ
รอแป๊บหนึ่ง
เอา ไปด้วยเหรอ โอ้โห นี่ ตกลงจะไปกันสองคนเลยเหรอ อ้าว
ไหวปะ
โอ้
ไหวอะไร
ช่างมันเถอะไปค่ะ
เดี๋ยวป้าถ้ายังไงก็อย่าไปไอ้ซุ้มแพนด้าติดจรวดนะป้า
ไปซื้อหม้อหุงข้าวนี่คุณจะไป นี่ไปซื้อ
ซุ้มนั้นนะมันน่ากลัวป้า เดี๋ยวพ่อเขา โอ้ยเยวิ
หนูมานี่เลยมานี่เลย
หนูเจ็บนะคะ
ไม่ต้องร้องไอ้อะโวยวายเลยฮะใครสั่งใครสอนให้ทำแบบนี้ฮะพ่อแม่เคยสั่งใครสอนให้ทำอะไรแบบนี้เหรอ
แล้วดูสิเนี่ยยังปิดบังพ่อกับแม่อีกต่างหาก
มีอะไรเหรอครับทำไมหนูวิทย์ถึงแต่งตัวแบบนี้ครับ
ก็พ่อกับแม่เนี่ยไปเจอหนูวิเป็นพริตตี้อยู่ซุ้มเครื่องใช้ไฟฟ้า
หนูวิบอกแล้วไงคะว่าหนูวิเนี่ยแค่ไปเดินดูของเองค่ะ
แต่งตัวเงี้ยนะเดินไปดูของ
จริงเหรอครับพ่อ ยายวิไปทำงานเป็นพริตตี้เหรอ
ทำแบบนี้ได้ยังไง
แล้วงานพริตตี้มันไม่ดีตรงไหนอะคะ
ก็เพราะมัน เป็นพริตตี้
แล้วพริตตี้ไม่ดีตรงไหนล่ะคะ
ก็ หนึ่งอธิบายสิ
โหนี่คุณพ่อโกรธจนพูดไม่ออกเลยเหรอครับ
ไม่ใช่คือมันคิดไม่ออก
งานแบบนี้มันเสี่ยงนะลูก
แล้วก็
ไม่ต้องคิดออกแล้วใช่ หนูวิรู้ไหมคนที่เขาเดินเข้าไปในงานเนี่ยพวกผู้ชายเนี่ยเขาไปดูอะไรกัน
มันเป็นงานเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าไม่เข้าไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะไปทำอะไรอะคะพ่อ
เขาไปดูพริตตี้
สวยใช่ไหมคะ
คืองานมันเสี่ยงอะลูก
ถ้างั้นป้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่าเขาน่าจะไปดูคนอื่นๆ มากกว่ายายวินะครับ
แล้วการที่พวกผู้ชายหรือคนอื่นๆเขาไม่ได้เข้าไปดูของแล้วมาดูพริตตี้เนี่ยมันเป็นความผิดของหนูวิเหรอคะ
หนูวิจะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกคือ ก็โหก็พริตตี้แต่ละคนดูแต่งตัวเลยมัน
โอ้โหหนูวิขอค้านเลยค่ะดูอย่างหนูวินะคะคนนึงละค่ะ เรียบร้อยขนาดนี้ไม่ได้โชว์อะไรเลยค่ะพ่อ
ไม่มีอะไรจะโชว์มากกว่ามั้ง
ที่หนูวิพูดมันก็ถูกนะครับ ในกรณีนี้ผู้ชายไม่สามารถอ้างการแต่งตัวของผู้หญิง แล้วไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องได้
ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
เพราะมันเป็นสิทธิมนุษยชนของมนุษย์ ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันครับ
เอ้ย พอเหอะพี่หนึ่งไอตอนเริ่มมาหนูวิก็เข้าใจอยู่หรอกนะแต่ตอนนี้หนูวิเริ่มงงแล้วอะ
คุณเดี๋ยวเรา นี่ เรายังคุยกับหนูวิไม่จบนะ
นี่ที่ลูกพูดเนี่ยก็มีเหตุผลนะแล้วลูกก็แต่งตัวมิดชิดจะตายฉันมองแวบแรกฉันนึกว่าลูกจะไปไหว้ศาลเจ้าที่ไหนเลย
คือ จะแต่งตัวยังไงก็คือไปทำงานเป็นพริตตี้
ฉันไม่ได้สนับสนุนให้ลูกไปเป็นพริตตี้ แต่ทีนี้เนี่ยฉันไม่รู้ว่าฉันจะหาเหตุผลอะไรไปห้ามลูกมันก็คืองานขายของอ่ะ
แต่มันอันตรายไงคือเราไม่รู้ว่าแต่ละคนที่ไอ้ผู้ชายทั้งหลายที่เข้ามาซื้อสินค้าแล้วมาดูลูกเรามาดูพวกพริตตี้เนี่ยไม่รู้เขาคิดยังไงเขามองยังไงบ้าง
คุณลูกเราไม่ได้แต่งตัวไปล่อเสือล่อตะเข้หรอกนะ
แต่มันล่อพวกแกใจดีสปอร์ตกทม เงียบ แสดงว่าไม่ช็อตอะเด็ก คือคุณต้องเข้าใจว่าไอ้ส่วนใหญ่ผู้ชายที่มันไปดูพวกนี้นะมันชอบเอากล้องไปด้วยแล้วก็ช้อนภาพออกมาแล้วมันดูน่าเกลียดไงเข้าใจไหมคุณจะบอกนะว่าคุณสนับสนุนให้ลูกทำพริตตี้
มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตอะนะและอีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่รู้ฉันจะหาเหตุผลอะไรไปห้ามลูก
ก็ มันเป็นอาชีพที่คนเขามองว่ามันไม่ดีอ่ะ
เวลาที่วิศวกรเขาโกงเนี่ยเขาเหมารวมว่าคุณโกงไปด้วยปะ
อ้าวก็คุณจะเหมารวมแบบนั้นดิ
อ่ะเห็นไหมล่ะเนี่ยแล้วคุณจะไปเหมาพริตตี้ทุกคนเป็นแบบนี้ได้ยังไง
แล้วคุณจะทำยังไง
ก็ถ้าลูกจะทำเพราะว่ามันเป็นงาน เราก็คงจะไปห้ามอะไรลูกไม่ได้อะ แต่เราอะ ดูแลลูกได้นะ
วันนี้หนูวิไม่ทานข้าวนะคะหนูวิไปทำงานก่อนนะคะ
อิ่มพอดีแล้วไป
พ่อจะไปไหนคะ
อ๋อ ก็ไปดูหนูวิทำงานไง
แต่ว่า
อย่าเรียกว่าไปดู เรียกว่าไปคุมน่าจะเหมาะสมกว่า
ไม่ได้นะคะพ่อจะไปทำไม
ไปเฝ้าระแวดระวังดูแลความปลอดภัยหนูวิ
แต่พ่ออนุญาตให้หนูวิทำงานนี้แล้วนะคะ
แต่พ่อไม่ได้บอกหนูวิว่าพ่อจะไม่ไปด้วยกับหนูวิ
ไม่ได้
ถ้างั้นก็ไม่ต้องไป
แม่ค่ะ แม่ช่วยพูดกับพ่อให้หนูวิหน่อยสิคะหนูวิได้ไปทำงานทั้งทีเนี่ย มีพ่อไปคุมอายเขาตายเลยนะคะ
งั้นเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูแลเยวิให้เอง
เอกเป็นห่วงน้องเหมือนกันเหรอ
ผมเนี่ยจะไปดูพริตตี้
แม่ค่ะ
ตามพ่อไปลูก
ไปทำงานแล้วนะ
เอ้าทำไมกลับกันมาเร็วจังอะ
หนูวิไปทำลายลูกค้า
ฮ่า
หนูวิโดนลวนลามค่ะ ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันลวนลามหนูวิค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้ลวนลามหนูวิเขาแค่เซไปชน
ไม่จริงค่ะแม่โหยตอนที่เขาล้มลงมานะคะมืออย่างเงี้ย หนูไม่อยากจะพูดเลยค่ะ
โห นี่ถ้าแบบนี้นี่มันต้องแจ้งความนะคุณ
มันไม่ต้องแจ้งความอะไรคือเขาแค่เซไปเท่านั้นเองและยังไม่ทันโดนตัวหนูวิเลยหนูวิก็หัวไปหม่งเขาเขาสลบกลางอากาศหลับเลย
เอ้าทำแบบนี้มันก็สมควรแล้วไง เขาจะมาทำไม่ดีกับลูกเรานะ
เขาไม่ได้มีเจตนาจะมาลวนลามหนูวิ
แล้วคุณไปรู้เจตนาเขาได้ไง
ผมเป็นคนเซไปชนเขาเอง
อ้าว
โอ้โหก็คุณคิดดูในงานคนมันเยอะไงแล้วก็คนข้างหลังมันเบียดมาเราก็เซหลุนๆไปดีที่ผมไม่ล้มนะ
คำถามท้ายละคร หนูวิไปทำงานเป็นพริตตี้สินค้าชนิดใด 1. รถยนต์ 2. เครื่องใช้ไฟฟ้า ผู้ที่ตอบถูก 5 ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งคำตอบได้ที่อีเมล sitcom@thaipbs.or.th ประกาศผู้ได้รับของที่ระลึกทาง Facebook ซิทคอมลูกไม้